สวัสดีครับวันนี้ เราพบกันสถานการณ์เอลนีโญกับลานีญาอีกแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้เราอยู่ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์สภาวะเอลนีโญกำลังแรง ส่วนเดือนตั้งแต่เดือนมีนาคม จะเริ่มมีค่าปกติเข้ามาครับเอลนีโญจะเหลือที่70ความเป็นกลางก็จะเริ่มมาประมาณ 20% นะครับซึ่งมีเดือนใหม่เข้ามาครับคือเดือนกันยายน เดือนกันยายนนั่นคือสภาวะลานีญานั่นเองที่สูงขึ้นไปเรื่อยๆเห็นไหมนะครับสูงขึ้นไปประมาณ 75% เลย ปรากฏการณ์เอนโซที่อยู่ในสภาวะเอลนีโญกำลัง แรงจะอ่อนกำลังลง และจะกลับสู่สภาวะความเป็นกลางในช่วงเดือนเมษาถึงมิถุนายนนะครับ โดยมีอากาศที่สภาวะลานีญาจะเพิ่ม ตัวในช่วงเดือนมิถุนายนถึงสิงหาคมด้วยความน่าจะเป็น55% นะครับ ซึ่งสภาวะลานีญาที่กำลังแรงนี้ ซึ่งช่วงนี้ มหาสมุทรแปซิฟิก มีอุณหภูมิสูงกว่าค่าปกติประมาณ 1-2 องศาเซลเซียสนะครับ แล้วเราก็มาดูค่าฝุ่นของวันนี้กันนะครับ เราจะเห็นได้ว่าหลายพื้นที่นั้น ก็จะมีสีแดงนะ โดยเฉพาะเขตกรุงเทพมหานครที่ยังค่าฝุ่นดีกว่า ยังคงดีอยู่ถ้าแต่ไม่ได้ดีแล้วนะ เริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพคือพื้นที่กรุงเทพส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีส้มๆนั่นคือค่าฝุ่นที่เริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพ แต่บางพื้นที่ที่เป็นสีเหลืองนี้เป็นพื้นที่ที่ดีนะที่เป็นสีเหลือง ถือว่าเป็นค่าฝุ่นที่ปานกลาง ถ้าสีเขียว สีเขียวก็จะอยู่ทางระยองครับวันนี้ระยองสีเขียวว่าเกณฑ์ดี เท่านี้ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดเข้านะ ทำให้ค่าฝุ่นดีขึ้นนะโดยเฉพาะจันทบุรีและตราดเป็นสีเหลืองและระยองก็เป็นสีเขียวเลย ส่วนช่วงนี้สระแก้วฝุ่นหนักขึ้นเรื่อยๆเลย ถูกไหมครับ ถูกปราจีนบุรี 69.5 ไมโครกรัม สระแก้ว 65.0 ไมโครกรัม นะครับ ส่วนเรามาดูลมของวันนี้กัน วันนี้เป็นวันแรกที่เกิดแนวปะทะอากาศเกิดขึ้นทำให้มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นในวันนี้ทางภาคอีสานต่อ โดยเฉพาะทางภาคอีสานนะครับเป็นส่วนใหญ่เลยนะ แล้วก็ทางภาคเหนือตอนล่างเล็กน้อยแถว จังหวัดพิษณุโลกเพชรบูรณ์นะครับ และน่านนะ ส่วนภาคอีสานก็จะมีฝนตกแถวอุดรธานีเลยนครพนมหนองคายแถว นี้อาจจะตกเป็นส่วนใหญ่ภาคตะวันออก อาจจะตกเล็กน้อยนะครับโดยเฉพาะทางภาคเหนือทางตอนบน ทางภาคใต้ภาคตะวันออกนะครับภาคกลาง พื้นที่ส่วนใหญ่แบบนี้จะไม่ค่อยมีฝนนะ ส่วนภาคใต้ช่วงนี้มีฝนฟ้าคะนองเนื่องจากอิทธิพลของลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดเข้าปกคลุมตั้งแต่ชุมพรลงมา จะมีฝนส่วนทางนราธิวาสทางแนวสันเขา สันกลาคีรีจะไม่ค่อยมีฝนนะ ฝนจะน้อยนะครับ ส่วนเรามา พยากรณ์อากาศ7วันข้างหน้ากันนะครับ โดยพยากรณ์หมายลักษณะอากาศใน7วันข้างหน้าตั้งแต่วันที่16ถึง22กุมภาพันธ์ ตัวในช่วงที่16ถึง22กุมภาพันธ์นะ เราจะติดตั้งแต่ทางบริเวณภาคเหนือในช่วงวันที่17ถึง20กุมภาพันธ์2567มีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้าอุณหภูมิจะลดลง 2-3 องศาเซลเซียส กับมีอากาศร้อนในตอนกลางวันในวันที่ 17-18 กุมภาพันธ์ 2567 และมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10-20 ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งส่วนมากทางตอนล่างของภาคบริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัดกับมีน้ำค้างแข็งบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุด 4-12 องศาเซลเซียส ส่วนที่ราบพื้นราบจะมีอุณหภูมิต่ำสุด 12-21 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-38 องศาเซลเซียส ภาค ตะวันออกเฉียงเหนือ ในช่วงที่ 16-17 กุมภาพันธ์อากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า อากาศร้อนในตอนกลางวัน ยอดภูอากาศหนาวต่ำสุด 10-14 องศาพื้นราบ 16-22 องศา สูงสุด 35-37 องศา แล้วก็ต่อมาภาคเหนืออีกรอบหนึ่งนะครับในช่วงวันที่ 21-22 กุมภาพันธ์ 67 อากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้านะครับ อุณหภูมิจะสูงขึ้น 1-2 องศาเซลเซียสอากาศร้อนในตอนกลางวัน อุณหภูมิต่ำสุด 14-22 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 32-39 องศาเซลเซียสบริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุด 6-14 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือในช่วงที่ 18-22 กุมภาพันธ์ อากาศเย็น กับมีหมอกในตอนเช้ากับมีอุณหภูมิสูงขึ้น 2-4 องศาเซลเซียสอากาศร้อนในตอนกลางวันในวันที่ 17-18 กุมภาพันธ์ 2567 กับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10-20 ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง บริเวณยอดภูอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุด 12-16 องศาเซลเซียส พื้นราบต่ำสุด 18-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 36-39 องศาเซลเซียส ภาคกลาง ในช่วงวันที่ 16-17 กุมภาพันธ์ อากาศเย็น กับมีหมอกในตอนเช้า กับมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน อุณหภูมิต่ำสุด 21-25 องศาเซลเซียส สูงสุด 33-38 องศาเซลเซียส โดยในช่วงวันที่ 18 และภาคกลางในช่วงวันที่ 18-22 กุมภาพันธ์ มีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิสูงขึ้น 1-3 องศาเซลเซียส อากาศร้อนในตอนกลางวัน ในวันที่ 17-18 กุมภาพันธ์ 2567 กับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10-20 ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34-39 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออก ในช่วงวันที่ 16-22 กุมภาพันธ์ มีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิจะสูงขึ้น 1-2 องศาเซลเซียส อากาศร้อนในตอนกลางวัน กับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10-30 ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 23-28 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-38 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันออกในช่วง วันที่ 16-22 กุมภาพันธ์ จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10-30 ของพื้นที่ตลอดช่วง อุณหภูมิต่ำสุด 21-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-37 องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่น ในช่วงวันที่ 16-22 กุมภาพันธ์ ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง ประมาณ 1 เมตร ส่วนแนวชายฝั่งของภาคตะวันออก ในช่วงวันที่ 16-22 กุมภาพันธ์ ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง ประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ในช่วงวันที่ 16-22 กุมภาพันธ์ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10-30 ของพื้นที่ตลอดช่วง อุณหภูมิต่ำสุด 23-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-37 องศาเซลเซียส ในช่วงวันที่ 16 ถึง 22 กุมภาพันธ์ ทะเลมีคลื่นสูง ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร หากฝั่งและบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลในช่วงวันที่ 16 ถึง 18 กุมภาพันธ์ มีหมอกในตอนเช้า อากาศร้อนในตอนกลางวันในวันที่ 17 ถึง 18 กุมภาพันธ์ 2567 กับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ถึง 20 ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนในช่วงวันที่ 19 ถึง 22 กุมภาพันธ์ มีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิจะสูงขึ้น 1-3 องศาเซลเซียส อากาศร้อนในตอนกลางวัน กับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ถึง 20 ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 24-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-37 องศาเซลเซียส